สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ปัจจุบันซาวครับ คลิปนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับงานไฟครับผม เรียบร้อยสวยงามครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมนะครับ ตอนนี้บ้านปากกะดีคนดังเอ้ยไม่ไม่ใช่ครับคนทำครับคนทำ
คนดังครับ
<laughs> เอาครับ
ครับผม ถอดระบบออกแล้วครับ ผมกับไปดึงมันมัน
เดี๋ยวพาไปดูไปชมครับผม
อัน โต๊ะแก้วมาครับ อายุในสั่น
ก็เป็นหลอดไฟ แอล อี ดี รุ่นใหม่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ก็ส่องไปให้ดูนะครับ ประมาณนี้ครับ สวยงามครับ สำหรับ สำหรับท่านที่ต้องการทำไฟก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ทีมงานช่างบิวธนพัฒน์ครับผม ฝากไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับผม